こんにちは
こんにちはเปียโนค่ะ
โซลาค่ะ
นี่ต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนจี
เพื่อนจี้
วันนี้เราจะมา react ตามคอมเมนต์
<laughs> ก็คือวง JO1 นั่นเอง เราเพิ่งรู้เลยนะว่าเขาร้องภาษาเกาหลีด้วย
จริงก็คือคอมเมนต์เขาขอบคุณมาก
จริงค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
อยากฟังมานานแล้ว
ใช่ เพลง With Us ค่ะ
With Us คือเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นอะร้องได้แล้ว แต่เราต้องรอฟังเวอร์ชันภาษาเกาหลี
<laughs> ฟังบ่อยขนาดไหนคิดดู
<laughs>
อุ้ย
แต่ละ
เอ้ย อู
อืม้ อุ้ยเหมือนไอ้นี่เลย เหมือนเอา MV มาไว้ในเสร็จเลยปะ
ใช่ MV ตอนใส่ชุดสีฟ้าเอ้ยแล้วใส่ชุดสีฟ้า
เออ นี่ก็สีฟ้า
เอ้ย เปลี่ยนสีผม
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
โชยะจำได้แล้ว โชยะ ผมดำ
โชยะผมดำเหรอ อุ้ย
อันนี้น่าจะปัจจุบันสุดแล้วปะ
ใช่ น่าจะปัจจุบันสุด เฮ้ย เปลี่ยนสี
โอ๊ ย
เฮ้ย มีความไฮไลท์
หล่อ หล่ออีกแล้วมาเปล่า
เคโกะผมสั้นคือแบบดี
อย่าแรง อุ้ยสีอะไรอ่ะ
สีดำเหรอ
มันดูน้ำเงินน้ำเงินวะ สีอะไรวะ หรือว่าแสง อุ้ยน่ารักอ่ะ อันเนี้ย
อืม
ลูกี้อ่ะเขาทำผมทรงเดิมตลอดเลยนะแบบว่าทรงแบบแนวเจ้าชายเจ้าชายอ่ะเออ
แต่ว่าเปลี่ย นสีใช่ไหม
หรือมันเป็นที่ออร่าเขาวะ
โอ้
อ้า
ย
อย่ายิ้ม
เนี่ยแล้วเขายิ้มมาก
สีแดงนี่
เออมาเมจังสีแดง
อุ้ย
อุ
เห็นว่าสีน้ำเงินอุ้ยไม่ใช่สีดำ
้ย
หรือเปล่า โอ้
อุ้ย เคโกะน่ารักเนาะ
รักค่ะ โอ้ย
มองไม่เห็นหน้าใครสีม่วงอะ
ไหนสีม่วง
ใครผมสีม่วง นี่นี่นี่
ไอ้นี่ไงโชเซ
มองไม่เห็นอะ อ๋อ
ผมสีทองของเธออ่ะ
โชเซ
ใช่ปะโชเซฮะ
อุ้ย ใช่ อุ้ย
ฮะพูดอะไรนะ ภาษาญี่ปุ่นเขาเป็นอะไรนะโมยไข่เบบี้ใช่ปะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ว่าโมยใคร ไม่ได้ฟังเลยอ่ะ <laughs> เขินอย่างเดียวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูอีกรอบ
อุ้ย
โอ้ยผมสั้นแล้วว่า
เออออกน้ำเงินเนาะ
เห็นปะ โอ้ย หล่อมาก
ย้อมเตรียม
comeback หรือเปล่า
อัลบั้มใหม่เหรอ
ไม่รู้
อ๋อไม่ได้ฟังเพลงเลย
ทาคุมิตัดผมแล้วหน้าเด็กเลยอะดูดิ
ใช่
<laughs> อ่ะ
ทาคุมิคือแบบว่าตอนไว้ผมแบบนี้แล้วแบบ
แบบดูแบบ
เท่มาก
อันนี้ดูเด็กอะ
ดูเด็กน่ารัก
อะไรอู to the young to the อูเหรอเมื่อกี้
<laughs> นั่นสิ
โอ
นาย้
ย two-tone ทูใจ
โอ้ย
อุ้ย two-tone สองคนเลยปะ
เฮ้ย
พี่เลนก็ two-tone ชิองก็
อ๋อใช่
two-tone
อีกรอบยังไม่ได้ฟังเพลงเลยเมื่อกี้
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้คือเมื่อกี้อะไรเดี๋ยว
ต้องกรีดก่อน <laughs>
ดูคนนี้ฉันชอบเขาอยู่โคกาตะละ
นี่ยังใช้ภาพเก่าอยู่เลย
<laughs> เออยังเป็นไอ้นี่อยู่เลยฟ้าสีท่อง
ใช
เราจะตั้งใจฟังเพลง
ใช่ รอบนี้จะไม่เขินจะไม่เขินจะไม่เขิน
ยากจัง
แพ้แล้ว
โอ้ยไม่ชินหูเลยอ่ะ
อืม ปกติฟังญี่ปุ่น
อืม ตอนที่มั่นใจที่สุดคือภาษาอังกฤษ <laughs> ตอนอื่นดำน้ำ โอ้ย
ทั้งภาษาญี่ปุ่นเกาหลีก็คือแบบร้องดีเหมือนเดิม
เราไม่มีความมั่นใจใดๆกับภาษาเกาหลีทั้งนั้น
ใช่
แต่เก่งนะเขาเป็นคนญี่ปุ่นแล้วมาร้องเกาหลีอะ
ใช่ไหม
ไหนว่าจะไม่หวีด อย่าแรง
เอ้ยดูเขาความสนุก ยิ้มด้วยความสนุกสนาน โอ้ย จะพยายามไม่เขินอยู่
จริง
นี่
เห็นไหมผู้ชายญี่ปุ่นไว้ผมตรงเนี้ยหล่อัทุกคน
โชเซน่าร ก คา
คาจิกาจิเหรอ
คาจิ
คาจิกาจิ โมยไข่มันคือความหมายเดียวกันปะไม่รู้
อืมมวยใครเลย ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
เหมือนน้ำเงินเข้มเลยอ่ะ
ใช่ไหม
โอ้ย ความยิ้มอย่างสนุกของเขา
ดีอ่ะ
<laughs>
คือดีอ่ะ อุ้ย
อ่าชัวร์
<laughs> อูเธอยังคืออู เราก็ดูหรอ
เขินไม่ไหวแล้ว
จริง
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ
กด Subscribe วันนี้ก็บ๊ายบาย